วันนี้พาทุกคนมากินบุฟเฟ่กันดีกว่าค่ะใครสายชาบูวันนี้โมจะพาทุกคนมาทานทั้งเนื้อวากิวทั้งเนื้อ US Short Plate นะคะโอ้โหบอกเลยวันนี้ฟินแน่นอนคะ่ะกินเสร็จแล้วนะคะตอนนี้โอ้โหเรียกว่าพุงเนี่ยป่องมากๆเลยละคะ่ะ ค่ะก็คือเคล็ดลับพุงยุบของโมนั่นเองนะคะกับตัวนี้ค่ะอัลฟาคอร์ฟิลพลัสนั่นเองบอกเลยนะคะถ้าเกิดเป็นคอร์ฟิลเนี่ยโมไว้ใจยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเลยเขาสกัดตัวคอร์ฟิลนะคะมาจากต้นอัลฟาฟ้าค่ะเขาเป็นพืชที่มีรากเนี่ยลึกลงไปใต้ดินกว่า30เมตรเลยนะทำให้พวกสารสกัด ที่ได้มาเนี่ยก็จะมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์มากกว่านั่นเองค่ะเขาช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้ดีท็อกซ์พวกสารพิษตกค้างต่างๆในร่างกายนั่นเองรวมไปถึงใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะโมแนะนําเลยทานหนึ่งแก้วก่อนนอนแบบนี้ตื่นเช้ามาพุงยุบแน่นอนค่ะตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนเช้าแล้วก็พุงยุบแบบนี้แค่นี้ก็มั่นใจแล้วละค่ะแหมตัวช่วยดีๆแบบนี้ก็ต้องมีติดบ้านนะคะกับอัลฟาคอร์ฟิลพลสอยากได้สั่งได้เลยค่ะ